สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่อธิบดีกรมปศุสัตว์ประชุมคณะอนุกรรมการด้านวิชาการและกายภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสัตว์ครั้งที่ 1/2563 ค่ะ นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการด้านวิชาการและกายภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสัตว์ โดยมีสาระสำคัญดังนี้ 1. การแต่งตั้งคณะอนุกรรมการด้านวิชาการและกายภาพ วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสัตว์ เพื่อจัดทำนโยบายแผนแม่บท และแนวทางการดำเนินงานด้านวิชาการและการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพ พัฒนาคุณภาพชีวิตสัตว์ขององค์การสวนสัตว์ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมรวบรวมสัตว์นานาชนิดไว้เพื่อประโยชน์ในการศึกษาและอำนวยบริการแก่ประชาชน ส่งเสริมการจัดการให้มีการบำรุงและผสมพันธุ์สัตว์ต่างๆเพื่อมิให้สูญพันธุ์ค่ะดำเนินการเกี่ยวกับสถานที่เลี้ยงสัตว์ขององค์การ ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์อย่างแท้จริง 2. ผลการดำเนินงานคณะอนุกรรมการองค์การสวนสัตว์ พ.ศ. 2560 ถึง 2562 เน้นการบูรณาการการดำเนินงานด้านวิชาการและกายภาพ 3. สรุปการดำเนินงานโครงการก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ ณ พื้นที่พระราชทานจำนวน 300 ไร่ ธัญบุรีคลอง 6 รังสิต มีแนวคิดเป็นแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เป็นต้นแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เป็นแหล่งนันทนาการของประชาชน ทันสมัยและแทนไทย เน้นการจัดการด้านสวัสดิภาพสัตว์ จัดภูมิทัศน์ให้ตรงตามแหล่งที่อยู่ตามธรรมชาติของสัตว์ ประหยัดพลังงานใช้ทรัพยากรน้อย ได้มาตรฐานสากลและสอดคล้องตามหลักสุขภาพหนึ่งเดียว One Health 4. แนวทางและการดำเนินงานด้านวิชาการและการพัฒนาชีวิตสัตว์ 5. มาตรการป้องกันและควบคุมโรคกาบ โรคแอฟริกาในม้าขององค์การสวนสัตว์ จากการสำรวจมีสัตว์ตระกูลม้าทั้งหมด 73 ตัว ได้ดำเนินการสร้างมุ้งกันแมลงพาหะ การสุ่มเก็บตัวอย่างเลือดในสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงที่เป็นรังโรค เพื่อเฝ้าระวังเชิงรุก ประเมินความเสี่ยง และซีโรไทป์ของโรค เข้มงวดการตรวจสอบทั้งตัวสัตว์และรถขนอาหาร การประชุมหารือวางมาตรการแผนดำเนินการร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากทั้งในและต่างประเทศค่ะ